สวัสดีครับ อยู่ช่องเล็กรถดั้มซิ่งครับ จอดรอครับ อ๋อ แอบเอาคนมานั่งด้วยนะ นั่งด้วยเถอะ เสียงอะไรดังอินอิน
ดังไอ้หน้าคานเขาไม่บ้าง
ฮะ
ดังไอ้หน้าคานบ้าง
โอ้นี่
หน้าคานเขาไป
นิ่งแท้รถ เสียงเงียบใช่
แต่ถ้าเราวิ่งมันจะหายดิ
ฮะ
แต่ถ้าเราวิ่งเนี่ยจะไม่ดังเราจอดมันจะดัง
มา ไปไหนนี่อาหารทรายบ่ต่อ
การสั่ง พรุ่งนี้บายบายไหมเขาตัดหรือว่ายังไง
บ่ายแล้วเย็นเนาะก็รถกลับอีก
ฮะ
เอารถกลับอีกบ่
ครับ
ไปวิ่งงานเที่ยวอีก โอ้กี่วันมาอยู่นี่
6 วัน 7 วันพรุ่งนี้ 7 วันเลย
สบายเลยเนาะ
น่าจะอยู่ที่สิ้นเดือนนะ
แล้วเขาก็เรียกอยู่แล้วไม่นานแล้ว หิน
วิ่งอะไรอีก
นู่นแหละหรือแคมป์หรือคงหรือแคมป์ อ่ะ <laughs>
เด็กรถเด็กรถ
พรุ่งนี้มาอยู่
ไม่น่ามาพรุ่งนี้มันน่าจะซักผ้ามั้ง
ไม่น่า วะ พี่
ไหนเขา ห้ามที่ไหนหรือว่าต้องไปต้องรอช่างตูน
รอก่อนรอช่างตูนก่อน
เอาละ
มองรถแกหน่อยดิแกมายัง
อ่ะตัวนั้นก็พอแล้วนี่ ตัวที่เราเทเมื่อกี้นี่
มันหมดแล้วเศษมันมีแต่เอาดินเขา
คุณตัวที่จานชูยืนนี่คุณออกหมดเลย
ออกหมดเลยทำเป็นคลองน้ำเลย
ฮะ
ทำเป็นคลองน้ำ
อ๋อ
จานชายครับเนี่ย มามิกกี้เมาส์ป่ะเขาเรียกมิกกี้เมาส์ป่ะ
นั่นแหละ ไม่อีกไม่กี่เที่ยวหรอกมั้งตรงนั้น
ไหนนี่ ทำเป็นพูดถ้าวิ่งใกล้ๆแค่นี้มันเท่าไหร่หรอก ตอนออกไปแล้วก็วิ่ง มา
มานี่มานี่
มองเห็นไหมนี่ ไม่เห็นหรอก
เห็น เห็นอยู่
เห็นอยู่ป่ะ นี่เดี๋ยวบีบแจก่อนหาแกก่อนนะ จานชาย ฮะ ไม่ลูกพี่บอกว่ารอก่อน โน่นมายังหนึ่ง นี่แล้วก็แกบอกเดี๋ยวกำลังเข้ามา 8 วันนู่น8ใช่ไหม
ฮะ
8 วัน
ยังได้7
พรุ่งนี้ไอ้8 8 2 16โอ้ เหลือ
ต้องได้สัก10 วันนู้น สัก
รถใครรถไอ้
15 วัน
ผม พรุ่งนี้ผม โทร ตามช่างอยู่
เสียงดังมากเลยเกียร์เนาะ
ไหนนี่ เสียง
เกียร์
เกียร์ไหมนี่
ที่โน่นนี่
ดู จอดใกล้เขาไม่ได้นี่
มันเร่ง
เร่ง ที่ปั๊ม ใส่วันแรกยังไม่เร่งขนาดนี้เลย อะ พรุ่งนี้ก็ฉลองอยู่แล้ว
ฮะ
พรุ่งนี้
ทำไม
เพื่อ
พรุ่งนี้ทำไม
ฉลองตัว ฉลองอีกแล้ว
ฉลองฉลอง ไม่ฉลองหรอกผมจะหนีกลับก่อนเนี่ย <laughs> ได้เวลาปุ๊บผมเอารถออกปุ๊บ
แค่นี้เอง แค่นี้
เรื่องนี้ เต็มมาไงเรื่องนี้เต็มไงตอนนี้
มา8 วันนี้ ประมาณ เท่าไหร่ครับ
ไหน
ได้รับตังค์เนี่ย20,000 กว่า
โอ้ย16,000 บาท
สบายเลยมากินอยู่นี่หมดเท่าไหร่
สบายดอก ไหนกินอยู่นี่หมดเยอะกว่านั้นอีก
14,000แล้ว
<laughs> เหลือ2,000กลับบ้าน
เหลือ2,000กลับบ้านเลย พูดถึงเนาะ เอาสักทำงานสัก15 วัน
นั่นแหละ
ต่อเดือนต่อเดือน ถ้าราคานี้นะ
นั่นแหละ
ใส่เกียร์ถอยแล้วก็ตาย
ฮะ
ใส่เกียร์ถอย เปลี่ยนเสียงดูดิพี่เล็ก
ฮะ
เปลี่ยนเสียงเลย
เป็นเสียงอะไร
มันมีหลายเสียง
ไม่ได้
เอ้า
โอ้ ผมตามช่างแล้วช่างก็บอกมาแล้วไม่ได้แวะ พอตอนอยู่ชลบุรีบอกว่าเดี๋ยวไปถึงผมแวะเลย โทรไปเมื่อเช้านี่ผมถึงบ้านแล้วมันโอ้ย เยอะไหมจานชาย
ไหน
นี่
ไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะเหมือนกับอยู่ข้างนอก
ฮะ
เท่ากันไหมกับอยู่ข้างนอก ข้างนอกเยอะกว่านี้อีก
สงสัยเยอะกว่านี้อีก
เออ
ข้างหลังนี่เต็มไม่มีมุมอ่ะ
อ่ะ
เต็มหมดอ่ะข้างหน้าก็ชนพอดีเลย งานเหมางานเที่ยวอ่ะเดียวกันเลยอ่ะ
บอก
ต้นตาลนี่สงสัยไม่เอาออก อนุรักษ์ โอเคกันต่อกัน เรา
อืม
เอาเล็ก
รอครับ รอ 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 เจ้าของที่ป่ะ มาบอกว่าลงตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
ไม่รู้นู่นแหละ
มันจะปรับได้ว่ามีแต่ก้อนหินเนี่ย
หน้ากำแพงเนาะ
อ๋อลงรอเราเพลงเนี่ย
น่าใช่
มันใครไปขับเหยียบหลักเขาน่ะ
ไหน อืม
ดูรอยดิ
เมียน เมียนดีๆเลย
ดูรอยดิ รอยใครอ่ะ นี่ถ้าเป็นเหล็กนี่ยางรั่วเลยเนี่ย
ไม่ต้องสืบเลย
นั่นเลย
เออ โอเคครับสำหรับคลิปนี้